ทรวงมหาดไทยเนี่ยเป็นหน่วยงานที่กำกับดูแลความในเรื่องของความมั่นคงของประเทศในเรื่องของการปกครอง นะครับ แล้วก่อนหน้านี้นะครับก็คือ เอ่อในสมัยที่ พลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชาเป็นนายกนะฮะ ในปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นะครับได้มีการย้ายกิจการฮัจญ์ ที่เคยขึ้นตรงอยู่กับกรมการศาสนากระทรวงวัฒนธรรมย้ายไปอยู่กรมการปกครองกระทรวงมหาดไทย จำได้ไหมฮะตามพรบฮัจญ์ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า แต่ กลับกลายเป็น ไปทำลับๆล่อๆไว้ที่กรมการปกครองฮะ นั่นคือมีการไปควบรวมฮะ กองสนับสนุนอิสลาม นะครับซึ่งตอนนั้นเนี่ยก็จะอยู่ที่ ตามพรบอิสลามปี สี่สิบ นะครับตอนนั้นจะมีรัฐมนตรีมหาดไทยแค่รักษาการนะฮะ แต่ แต่ครับมีการเอาไปควบรวมเป็นกองส่งเสริมองค์กรศาสนาอิสลามและกิจการและกิจการฮัจญ์ฮะ ไปตั้งอยู่ในกรมการปกครองกระทรวงมหาดไทยเลยฮะที่ชั้นสี่ฮะท่านผู้ชมครับ หลังจากนั้นครับ มีการใช้อำนาจ ในการสั่งการผู้ว่าราชการจังหวัดทุกจังหวัด มีการให้ผู้ว่าราชการจังหวัดสั่งการในอำเภอทุกอำเภอ มีการให้นายอำเภอสั่งการไปที่กำนันและผู้ใหญ่บ้านทุกที่ ยังไม่พอครับ ยังมีการสั่งการไปถึง นะครับเนี่ยฮะเอกสารครับหลักฐาน ยังถือว่าเป็นเดชะบุญนะครับที่ผมฮะไปค้นเจอ เหมือนกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านดลใจให้ค้นนะฮะ ค้นเจอเป็นหลักฐานฮะ อันนี้ก็เป็นหลักฐานเดี๋ยวผมจะให้ดูในหน้าจอคอมนะฮะแต่นี่ให้ดูคร่าวๆก่อนนะครับว่าเนี่ยครับมีตาคุด มีผู้เซ็นรับจากกรมการปกครองนะครับ จากกองส่งเสริมองค์กรศาสนาอิสลามและกิจการฮัจญ์เลยฮะ นะครับ เมื่อวันที่ ยี่สิบห้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เนี่ยครับ มีการสั่งการให้ ผู้ว่าราชการจังหวัดทุกจังหวัดสนับสนุนการสร้างมัสยิด ทั่วประเทศไทย เท่านั้นยังไม่พอครับ ยังมีการสั่งการลงไปอีกจากผู้ว่าแล้วนะครับ ก็คือ มีการสั่งการลงไปถึงนายอำเภอทุกอำเภอครับ เพื่อให้ส่งเสริมการสร้างมัสยิด นะครับโดยปลัดกระทรวง โดยปลัดจังหวัดต่างๆเนี่ยอย่างในเอกสารฉบับนี้ก็คือปลัดจังหวัดพิษณุโลก นะครับ เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เท่านั้นยังไม่พอครับ ยังมีการสั่งการนะครับไปถึง ยังมีการสั่งการไปถึงกำนันฮะ กำนันทุกตำบล แล้วก็ผู้ใหญ่บ้านครับผู้ใหญ่บ้าน ทุกหมู่บ้านฮะ ให้ส่งเสริมการสร้างมัสยิด นะครับ อันนี้หลักฐานที่เราได้มาก็คือจากนายอำเภอวังเหนือฮะ นะครับสั่งการกำนันทุกตำบลผู้ใหญ่บ้านทุกหมู่บ้านครับ นะครับเมื่อวันที่สิบเก้าพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้า เนี่ยครับ ที่ทำการปกครองอำเภอกลุ่มงานบริหารงานปกครองนะครับเดี๋ยวผมจะ เปิดหน้าจอให้เห็นตัวอักษรชัดๆด้วยนะฮะ เท่านั้นยังไม่พอครับ ยังลงลึกไปถึง สั่งการนะครับอันนี้ก็คืออีกหนึ่งตัวอย่างที่เราได้หลักฐานมานะครับก็คือ จากนายอำเภอภูพานนะฮะนายอำเภอภูพาน มีการสั่งการไปถึงหัวหน้าส่วนราชการฮะ ทุกส่วน หัวหน้าหน่วยงานรัฐวิสาหกิจ ทุกหน่วย ผู้อำนวยการสถานศึกษา ทุกแห่ง นายกเทศมนตรีตำบล ทุกแห่ง นายกองค์กรบริหารส่วนตำบลอบตเนี่ยทุกแห่ง กำนันทุก ตำบล และผู้ใหญ่บ้านทุกหมู่บ้านเลยนะฮะ ให้สนับสนุนการสร้างมัสยิดครับ ตามพรบอิสลามปี สี่สิบ ครับนี่คือสิ่งที่ส่งไปถึงหน่วยงานราชการทั่วประเทศไทยฮะ